What the hell is going on down there? สวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกแล้วนะครับ ที่คำน้อย Channel ครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆไปตกปลาในลักษณะแปลกๆ ตกปลาแบบธรรมดาโลกไม่จำครับ เนื่องจากคราวก่อนนะครับ ผมมาตก พบว่า มีปลามีไซส์ที่นี่ครับ เราจะตกกันแค่คันเดียวนะครับ แล้วก็เวลาในการตกเนี่ย ผมจะมาตกสักประมาณชั่วโมงครึ่งครับ ไม่เกินนี้ถ้าไม่ได้ก็กลับครับ จะใช้เหยื่อตับไก่ กับ คันเบ็ดเพียงคันเดียวเท่านั้นนะครับ คัน spinning คันนี้นะครับ ที่หมายนี้ หมายที่ผมมา test แล้วก็อธิบายวิธีการเกี่ยวเหยื่อ ตับไก่แล้วก็อกไก่นะครับ ซึ่งว่าลักษณะพิเศษของมันก็คือ มันแตกง่ายครับ ปลากินปลาลาก ถ้าเราวัดสวนทางได้จังหวะพอดี สามารถวัดได้เลย ไปดูเลยครับว่า เวลาเพียงแค่นี้เราจะได้ปลา ที่มีไซส์กันไหม เมื่อกี้เห็นตัวแล้วนะครับ ผมอ่อยเหยื่อโดยใช้ตับไก่ขยำใส่น้ำแล้วก็ สาดสาดสาดไปเลยครับ ขยำใส่น้ำตรงนี้เลยนะครับ ไป วันนี้เราจะตกปลาบนต้นไม้กันครับ จะรอดเนาะ ตกธรรมดาโลกไม่จำ เราจะขึ้นไปตกบนต้นไม้ เห็นเขายิงปลาบนต้นไม้มาเยอะแล้ว ตกปลาบนต้นไม้มันจะเป็นอย่างไร แค่นี้พอครับ มารอลุ้นดูกันเลย ปลาเข้ามาดูเหยื่อแล้วครับ
ฟองอากาศแบบนี้คือปลากำลังเข้ากินเหยื่อครับ
เข้าเหยื่อแล้วครับเข้าเหยื่อแล้ว สายไปแล้วครับสายไปแล้ว ไปแล้วครับไปแล้วครับ ปัญหาของการตกบนต้นไม้ คือวัดเบ็ดไม่ถนัดนะครับ ไปครับรอบสอง หลังจากที่รอบแรก บอกเลยระยะวัดไม่ค่อยมี แต่เราก็ยังไม่ละความพยายาม <laughs> ที่จะตกให้ได้ บนต้นไม้ แต่ขึ้นยากมาก เลย คาดว่าปลาน่าจะยังไม่เจ็บนะครับ นั่นมาแล้วครับเห็นตัวเลย รอสักพักเลยแล้วครับปลาจะตื่นกลัวแล้วไม่กล้าเข้ามานะครับ แต่ถ้ามันหิวเดี๋ยวมันก็มา <laughs> แล้วครับ สวยเลยครับ มีพื้นที่ลาก อย่าหลุดอย่าหลุดอย่าหลุด อย่าหลุดอย่าหลุดอย่าหลุด มาเถอะ เอาไงดีเอาไงดี เล่นตกปลาบนต้นไม้ โอ้2 โลแน่นอนครับตัวนี้ อาจจะโล2 โล ลงไปดูกันเลยครับ ซ้ายใหญ่ใจต้องนิ่ง
เพียงไม่กี่วิ ปลากินลึกมากครับ เหยื่อตับไก่
น่าจะโลกว่านะครับ อาจจะไม่ถึง2ก็ ตัวเดียวพอครับ กำลังสวย พอได้ต้มเต็มหม้อเลยครับตัวนี้ เดี๋ยวไปชั่งน้ำหนักให้ดูนะครับ ว่ากี่กิโลกรัม ผมว่าน่าจะสัก โล3โล4 <laughs> เผลอๆก็อาจจะเกินคาดครับ เพราะว่าก็ไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ครับ เรื่องกะน้ำหนักปลา แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ โอ้ เล็กนะครับดูใกล้ๆนะครับเลย ชั่งแล้วนะครับ อยู่ที่ 1.5 kg แล้วก็ ผมจะทำรวมกับของเก่านะครับ จะทำ ลวกจิ้มให้ตากิน ตาบอกตอนแรกบอกอยากกินต้มปลา แต่ ผมจะทำ ลวกจิ้ม รอกินเลย